ล้างครับเคลนซิ่งก่อนนะ
ไม่ไหวครับตูนก็ไปโดนเกี่ยว มานิดหนึ่งเหมือนกัน
ตันมาตรงนี้จะต้องลั่น
ล้างไหม
ทางด้านของ
โอ้โห
เดอร์เมเนชั่นไปแล้วครับแล้วนี่ฮะสวนคืนมาจังหวะคืนเหมือนกันทางด้านของพิลิแล้วโดนเต็มๆจากเอสเซนตรงนี้ครับ
กลายเป็นว่าเพื่อนที่เหลือพยายามจะเข้าไปช่วยเคอร์เลตล้ำใส่โทนี่ครับแต่การ
เคเรต
ทรีทู damage ครับโอ้ทะลุครับพลังแห่งเกราะและโอ้ไฟผักสองครับและเก็บเคอร์เรตได้ครับตัวปัญหาฝั่งของนีโอครับที่เขาพยายามจะเก็บมานานทำสำเร็จปุ๊บเกมก็ไหลฝั่งฮารอนทันที
โอ้
ติกไอเปิดก่อนครับและต้องยอมโดน damage ตรงนี้ครับอิสริดิวโดนหนักมากใช้บริงกับ โบเข้าไปแล้วระเบิดเลือดเรียบร้อย
ชีวิตที่สอง
อ่าว่าไฟพิสั้นมานะครับตรงนี้นะครับอิสริดิวถอยกลับแต่ตัมเมอร์อยู่ข้างหน้านุนุเก็บเคเจได้ครับและโหม
วาน้อย
damage ครับลัดครับทำ damage อยู่ด้านหลังในขณะที่ เอ็น ที ส่งนานเกินไปแต่บันโดนเข้าถึงตัวและไล่ด้วยมาร์คออฟเดอะฮันเตอร์ครับเหลือเพียงแค่นอนนันคนเดียวและลัดครับโดนเก็บไปหนึ่งชีวิตโอ้โหเนี่ยเป็นชีวิตของจริงที่เขาจากกันไป
โอ้เมื่อกี้วาน้อยพยายามจะเข้าไปแล้วทำได้สวยมากแล้วนะฮะแต่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เอ็กซ์ ดัดหลังของ อี โว Esport พิกเกอร์แล้วก็ไม่เพียงพอ
เป็นเลสกลับมาเลยครับ เดินสูงแล้ว มีรวบด้วยครับรวบมาหนึ่งครับได้ เอ็น ที แต่ยืนอึดมากครับ
โอ้ยแล้วดันสวยฮะ
รัดพยายามจะยิงแต่ยังไม่มีลูน่าแชมเปี้ยนและโดนเข้าถึงตัวแบบนี้ เรียบร้อยครับเฟิร์สวันฮะโอ้โหแต่รัดยังอยู่ครับเปิดครับเปิดพระจันทร์ครับยิงใส่ครับซัมเมอร์แอบหลุดครับและเรียบร้อย
ซัมเมอร์ รุนแรงของน้าอ้าว
โอ้ยได้ไปด้วยครับนอนหนันครับคลิปหลุมนี้
เกือบ เกือบแห้งนิดๆนะเมื่อกี้แต่ว่า ยังได้อยู่
เอาครับเดินมาเปิดใส่ครับยังไม่รีเวลสามครับเคสเซนะครับแต่รีเวลสี่ตรงนี้ครับพยายามจะหนีครับและเออร์ซิเตอร์ไปเกี่ยวใส่เอ็น
อู้แล้วยิงเอาติยัด
ที และใช้อาร์คโนเลตมากลางวงครับนุนุโดนอยู่ตรงกลางครับและโดนเก็บเฟิร์สบัตไปโอ้ยยังมีหน้าปล่อยเจนิตบาสก่อนด้วยโอ้และวาน้อยเข้ามาเป่าลมหายใจของสดชื่นเฟิร์สวันครับโดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับและหายไปหนึ่งและตัวสุดท้ายอย่างอิสริดิวแวร์อาอยู่และยิงครับโดยยอนและวาน้อยกดตัวแข็งครับแทงให้กับยอนเพื่อได้ยิง
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์เลือดน้อยมาก